ราคาเป็นมิตรมีแอดมินคอยตอบตลอด MIUMA SHOP ร้านเติมเกม Roblox มิตรแท้เพื่อคุณ <coughs> พูดเหมือนโฆษณาในทีวีเลยว่ะ มาต่อกับทะเลสุดกาว แต่จะทั้งพลังและอย่างอื่นทั้งหายากและโหดโคตรเลยนะครับ แต่มันก็โคตรจะคุ้มค่า ทั้งพลังอันน่าพิศวง พลังที่ได้มายาก ทั้งหมดติดตามได้ใน 24 ชั่วโมงใน Blox Fruits จะเป็นยังไง ไปดูเปิดคลิปมาก่อนจะเริ่มอะไรอะไรใหม่ๆให้มันง่ายๆยังไงก็ตามการมีเลเวลเยอะๆก็สำคัญสุด ผมจึงเริ่มปฏิบัติการการฟาร์มเลเวลก่อนเลยเพราะเกมนี้แม่งมีของน่าสนใจอีกเยอะซึ่งดูท่าแล้วแต่ละอย่างนั้นหาได้ไม่ง่าย ก็เลยบอกตามตรงว่าฟาร์มยาวไปครับ ซอยพอก็ปล่อยขึ้นกระแทกวนไปผมหมายถึงซอยดาบก็ปล่อยขึ้นดาบกระแทกนะครับอย่าคิดอะไรกันไปไกลแป๊บๆครับคลิปนี้ยังอีกยาวป้องกันแสงสีฟ้าจากหน้าจอคอมหรือโทรศัพท์ด้วยแว่น Ophtus ช่วยให้ดูคลิปได้แบบไม่แสบตาเลย มีมันให้เลือกหลายแบบเหมาะกับหลายทรงเหมาะกับหลายคนแบบนี้ก็สวยนะครับ Spy X Family ใส่code MIUMA ด้วยนะครับ เดี๋ยวเฮียแกใจดีลดให้ 100 บาทลิงก์ใต้หลังคลิปเด้อพอมาไม่นานได้เวลมาเยอะพอควรและความนิ่มนวลในตัวจึงหายไปเพราะผมอัพ defense จนเต็มแล้ว ทีนี้ปัญหาตัวนิ่มจะได้หายไปสักทีเพลงหล่อจักรพรรดิเงาพอมาตบซับซูเปอร์ไอดอลเอาสมุดมหัศจรรย์แต่เก็บมาตั้งนานแม่งมีโอกาสติด 18%เองเหรอฟะเนี่ยแม่งเดิมพันอย่างผมประเมินแล้วว่าไม่คุ้มจึงขอเก็บไว้ก่อนดีกว่า ไว้มีเยอะกว่านี้เมื่อไหร่เข้ามาอัพแล้วกันครับ และฟาร์มตรงนี้มาตั้งนานโดนชวนโหนมน้ำไม่รู้กี่รอบแต่จะปฏิเสธก็ยังไงอยู่กลัวโดนเขาเล่นไหนๆก็ไหนๆแล้วมาลองหน่อยสิซึ่งก่อนจะหนมน้ำก็ต้องหานมปูไทยมาก่อน และตามที่ผมไปดูใน YouTube มาสามารถมาคาบได้ฮีโต้แต่ไหนอะไม่เห็นมีเลยผมจะดูผิดอยู่ในพ่อค้า dungeon นี่แต่ก็ไม่มีครับมีแค่ปูธรรมดาเฉยๆทางเรื่องนมนะไปเพราะว่าผมก็ไม่ได้อยากนมหน้าเท่าไหร่แต่แบบนี้มีพลังหนึ่งที่ผมชอบอยู่ ก็คือดาบของลุงเลลี่ราชานรกและการหาของมาทำนี่ก็นรกพอกันเลยครับแต่ละอย่างที่ผมดูใน YouTube มาไม่ได้หาได้ง่ายๆอย่างแรกเลยคือขวดมวยขวดโค้กครับที่สามารถหาได้จากกล่องสุ่มที่ผมดูยังไงยังไงก็ไม่เห็นจะคุ้นหน้าคุ้นตาเลยว่ามีอยู่ในกล่องสุ่มด้วยอ่ะสุ่มพามาเป็นร้อยๆกล่องก็ไม่เห็นจะคุ้นเลยครับแล้วก็สุ่มจะเพชรหมดตัวก็ไม่เห็นจะมีวีแววเงาขวดโค้กเลยสักขวดผมได้เพชรหมดตัวไม่รู้จะทำยังไงไม่มีทางไปเลยต้องมาพึ่งตักกีแล้ววันนี้ผมก็ดวงดีมือขึ้นเล่นได้แบบรัวๆนักเดิมพันอย่างผมก็เลยติดใจเอาอีกเรื่อยๆแต่นั่นแหละครับเป็นกับดักนักเดิมพันเลยล่ะตอนแรกมันก็ได้หลังๆผมก็เริ่มเสียแต่ยังดีที่ผมพอมีสติอยู่บ้างเอาเพชรที่ได้มาจากการเล่นตักกีไปสุ่มหาขวดโค้กกันต่อแต่ก็ยังว่างเปล่าไร้วี่แววเหมือนเดิมซึ่งในมาสุ่มต่อไปไม่ได้ก็ต้องไปหาของอย่างอื่นรอกันก่อนและนั่นคือสคุมอาจารย์เลลี่และหมวกฟางลูกศิษย์แกลูฟี่ซึ่งมันสามารถหาได้ใน dungeon นี่แปตีเป็นนิดหน่อยหิวของครับก็มันได้ตั้ง1,000เพชรนะหยิบหิน dungeon ที่สะสมมาจากกล่องสุ่มเนิ่นนานออกมาเปิด dungeon ผางเตรียมตัวให้พร้อมลงสนามด้วยความสง่ามาถึงใน dungeon แต่ละ wave ไม่ได้มีอะไรเลยครับกด skill ที2ทีก็ตายหมดแล้วติดที่ว่าตรงของที่มา drop ให้เนี่ยสิมันห่างไกลจากของที่ผมหาเยอะเลยถ้าเพชรที่ได้มาอันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมออกดันมาด้วยความเก่งกาจของผมที่พัฒนามาแล้ว สามารถโซโล่เป็ดได้แบบชิวๆครับเพราะเพียอัพมาเยอะ ไปรับบทซองจินวูกันต่อครับ ครั้งนี้ผมก็ดีใจจะมีคนมาลงด้วยจะได้ผมไม่เหงาอย่างน้อยก็จะได้มีคนคู่ใจ แต่ผมดีใจได้ไม่นานเพราะว่าสุดท้ายเขาก็ไปแต่นั่นเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าคนเราเกิดมาคนเดียวยังไงก็ต้องอยู่คนเดียวนี่แหละครับคือบทสรุปสุดท้าย ลงกันต่อ แต่ครั้งนี้ด้วยความอยากลองขอดอง wave ไว้ให้เหมือนเธอดองแชทกด skip ไป wave ต่อไปแต่ใจเธอไม่ไปตามจนกระทั่งถึง wave 5ผมก็เลยกด skill ฆ่าในที่เดียว ซึ่งก็เป็นการกด skill ที่โคตรจะสะใจแถมยังสามารถเคลียร์ dungeon ได้แบบไวกว่าเดิมด้วยของโคตรดี แต่ของที่ได้มานี่ไม่ดีเลยแฮะ ตีเป็ดเปิดประตูลง dungeon เวียนหาของต่อทำสูตรเดิมแต่คือครั้งนี้ผมเจอจุดยืนดีๆ จึงไปยืนรอกดข้าม wave แบบชิวๆแล้วค่อยลงไปซัดโป้งทีเดียวแต่ต่อจากนี้ก็วนแบบเดิมตีเป็ดเปิดดันครั้งนี้มีคนมาลงด้วยนางกระจายตรงกับผม skip wave ไปแต่ละ wave เหมือนกัน ตามภาษาคนขี้แอกจึงเปิด skill โชโกนิดหน่อยอย่าถามว่าทำไปทำไมผมก็ไม่รู้ครับต่อให้เปิดหรือให้เปิดผมก็ตีไปทีเดียวตายเหมือนกัน ลงไปลงมาลูกแก้ว dungeon ก็หมดเนื้อหมดตัว จากความรู้ที่ดูใน YouTube เขาบอกว่าให้เอาตัวไอ้เกมปลาหมึกนี่ไปที่เกาะบอสแล้วเสกฟอนแมนออกมา แต่ว่าไหนอะฮะไม่เห็นมีเลยหรือว่ามันอาจจะอยู่ที่เกาะอีเวนต์ก็ได้ตอนนั้นผมคิดจะเดินตามหารอบเกาะผมจะเข้าไปเล่นเกมปลาหมึกนี่ได้ยังไง แต่ก็ไม่มีวี่แววโวโวโวพี่ครับพี่ครับคือผมทำตัวดีครับผมเป็น FC นะคนร้องอย่าได้เจอกันเลยชาติเนี้ยผมหารอบเกาะจะหมดหนทางแล้ว ก็เลยคิดว่าจะลองเอากล้วยมาเสกสปอนบ๊อบดูว่าตีแล้วมันจะได้หิน dungeon ไหมผมทำใจอยู่นะไม่อยากติดสปอนบ๊อบเพราะมันเป็นตัวละครสุดน่ารักแต่เมื่อได้เห็นหน้าตามาแล้วผมก็ไม่ลังเลอะไรต่อไปรีซัตมันอย่างไวเขาตีไปหลายตัวจนในที่สุดก็ได้ลูกแก้วมาแล้วและหลังจากนั้นที่ผมเห็นว่ามันได้ลูกแก้วก็เริ่มตีกันยาวๆไปเลยครับตีไปหลายตัวได้ลูกแก้วมาสองและคำถามกับตัวเองในใจว่าทำไปเพื่ออะไรแวะเปิดกล่องสุ่มแต่ดูเหมือนวิธีการนี้จะได้ลูกแก้วมาเยอะพอสมควรต่อจากนั้นเมื่อเปิดกล่องเสร็จก็ให้เปิด gate ลงดันกันต่อลงดันเสร็จออกมาตีเป็ดกลับไปลงใหม่ไปเรื่อยๆลูกแก้วหมดแก้วไปที่ได้มาเปิดกล่องวนอยู่อย่างนั้นสักพักใหญ่ๆ ให้ผมเข้าไปอย่าห้ามผมอย่าห้าม และแน่นอนครับว่าถ้าผมไม่พูดอะไรระหว่างการลงดันคือมันไม่ได้อะไรเลยแต่ของที่สามารถหาได้ในร้านสะดวกซื้อจนไปเรื่อยๆผมก็เริ่มเบื่อออกมาเดินเล่นให้ใจผ่อนคลายเดินไปเดินมาเจอคนขายวิชาหนมปูไทย ผมก็คิดว่าเรื่องนี้คือขนมปูไทยที่ผมต้องตามหาเพื่อจะเอาวิชาหนมน้ามา จึงไม่ชักช้าลีรอเริ่มเรียนวิชาหนมปูไทยทันทีคว้าของที่จำเป็นออกมาแล้วก็มา skill แรกเป็นการยิงปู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 ไทยออกไปใครเป็นคิงครับเนี่ยต่อมาเป็นการเอาขนมปูไทยซองใหญ่ขนาด 20 มาฟาดตัวหมุนติ้วติ้วติ้วแต่ดูจากขนาดแล้วนั้นน่าจะเป็นซองละ100ครับใครอยากกินปูไทยผมปักตะกร้าไว้ให้นะครับเพื่อเห็นแล้วอยากกิน skill สุดท้ายเป็นการเต้นท่าประหลาดประหลาดพร้อมพลังที่ boost ขึ้นมาอย่างน่าสงสัย แล้วก็เอาขนมปูไทยไล่ฟาดคนอื่นแบบบ้าคลั่งผมบอกแล้วครับแบบนี้กาวจริงชื่อว่ากาวก็กาวจะว่าไม่กาวก็ไม่กาวจริงอ่ะได้ปูไทยมาแล้วก็ไม่รีรอแวะมาตีเป็ดก่อนไปหลอกสองไปหานมหน้าหยิบขนมที่จำเป็นเอามาจากกระเป๋ารวมและไอศครีมสองอันนี้พร้อมกับพลังขนมปูไทยแต่ดูเหมือนว่าผมจะเข้าใจผิดมันทำไม่ได้ เออผมทำไปเพื่ออะไรเนี่ยแมวก็ได้ว่านมนะผมก็ไม่ได้อยากได้นักหรอกมันเจ็บคนกระเป๋าตัวเองดูเหมือนจะอีกพลังนึงที่ผมสามารถทำได้เพราะผมมีหนังสือการ์ตูนเส้นทางกันเป็นเงาการตามหาดราก้อนบอลและจอมคาถาซาสึเกะแล้วผมก็เดินตะล่องมาที่เมืองแห่งโอตาคุเดินต่อมาตอกแตกตอกแตกมาที่เปลี่ยวๆมืดๆพอกลับมาลองพลังแห่งโอตาคุแล้วก็มาลองใช้ skill กันหน่อยท่าแรกเป็นการเรียกโกคูออกมาปล่อยพลังคลื่นเต่า โว้อันนี้ผมชอบครับตัว skill 2เป็นการเรียกนารูโตะออกมาใช้ท่ากระสุนวงจักรโว้โคตรเท่ผมนึกมาถึงเลยว่ามีพลังอะไรแบบนี้ด้วยชอบของเกิดดีต่อมาเป็นการเรียกเอาจริงๆนี่ผมไม่รู้ว่าพี่แกชื่อว่าอะไรครับเพราะผมไม่เคยดูการ์ตูนเรื่องนี้จริงแต่รู้ว่า skill นี่แม่งเท่โคตรเลยเป็นการระเบิดพลังความเบียวและจิตใจ ของโคตรดีได้ของใหม่มาก็กลับไปเปิด gate ลงดันกันต่อและจนตอนนี้สมุดที่ผมสะสมมาก็ได้ผมมีโอกาสในการอัปเกรดติดเยอะพอควรแล้วก็ไม่ชักช้าลีรอไม่อยากเก็บต่อไปแล้วเฟ้ยแล้วก็ได้มาแล้ว damage ดาบทรงจีวูเพิ่มมา 10% ก็ถือว่าดีอยู่ลงดันเดินหน้าหาพระคุมกระบวงฟางกันต่อไปที่ดูไม่มีแววจะเจอได้ง่ายๆเลยและแล้วตอนนี้เปิดกล่องสุ่มในที่สุดผมก็ได้ขวดโค้กมาสักที เราจะได้ขวดโค้กมาก็ได้ผมมีแรงใจเย็นล้นหลามในการลงดันกันต่อไปและในระหว่างที่ผมกำลังลงดันอยู่เกมนี่ก็ปิดอัปเดตที่ปิดแบบหายไปเป็นวันเปิดกันมาอีกทีผมไม่รู้แล้วว่าอัปเดตอะไรเพิ่มมาบ้างแต่มีระบบหนึ่งที่ผมถูกใจโคตรเครื่องมีการ auto skip wave ให้ผมจะได้ไม่ต้องมานั่งกดคิดเองแล้วอันนี้ของโคตรดีส่วนเรื่องอัปเดตอย่างอื่นค่อยว่ากันทีหลังครับด้วยความพยายามก็มองเห็นผมได้ผ้าคลุมมาแล้วบอกตามตัวว่าลงนานโคตรเลยแล้วผมดีไปอย่างนึงให้เหลือคือหมวกฟางลูฟี่แต่ดันโชคดีที่ผมลงดันไปหลายต่อหลายตาได้ point มาเยอะโคตรถึงเพียงพอที่จะแลกหมวกฟางมาในครอบครองแล้วก็ได้มาแล้วครับหยิบผ้าคลุมหมวกฟางแล้วก็ขวดโค้กออกมาไปหาลุงเลลี่เอาของที่ลุงแกต้องการให้แกไปพอคุมกับหมวกอะผมพอเข้าใจแต่ขวดโค้กเนี่ยสิก็เข้าใจได้อยู่ครับใครๆก็ชอบกินโค้กและในที่สุดผมก็ได้ดาบเลลี่มาแล้วดาบนี้เป็นดาบเล็กๆที่มีพลังมากมายมหาศาล skill แรกเป็นการฟันขึ้นดาบออกไป2ทีซึ่งไม่มีอะไรมากแต่ damage แรงเลยครับ skill ที่2เป็นการฟันขึ้นดาบผ่านนรกแบ่งซีกที่โคตรเท่เลยโอ้ของโคตรดีและที่เจ๋งกว่านั้นคือบอทจะไม่สามารถเดินข้ามฝั่งมาหาผมได้อันนี้แหละครับของดีจริงโตมาเป็นมือการฟันขึ้นออกจากพื้นอะไรเถื่อนนั้นและ skill ท้ายเป็นการตัด cutscene เดินแบบหล่อๆแล้วก็ปล่อยฮาคีราชันออกไปสัตว์อาณาเขตออกไปทั่วโว้โคตรเท่เลยของโคตรดีนี่นะครับสิ่งที่ผมอยากได้ให้คุ้มค่าเหนื่อยในการลงดันมาเดินนานหน่อยตัดภาพมาผมกลับมาที่โลก2มาถึงผมเห็นนักมวยนี่ยืนทำท่าทางเหมือนจะอยากสอนมวยผมก็เลยคิดว่าก็น่าสนใจดีเหมือนกันตอนนี้พลังที่ผมมีก็แค่หมัดธรรมดาธรรมดาเท่านั้นอย่างน้อยคนพลังหลากหลายอย่างเราต่อยมวยเป็นก็ดีกว่าแต่ประเด็นคือพี่แกสอนหมัดมวย V3 ผมก็เลยต้องไปฝึกพื้นฐานขั้นแรกกันก่อนจะกลับมาที่โลกหนึ่งต้องมาที่เกาะสำหรับการฝึกมวย ที่มีต้นกล้วยอะไรไว้ให้เตะซ้อมแข่งซ้อมขาพอเตะต้นกล้วยซ้อมแข่งซ้อมขาสไตล์นักมวยเล่นๆจนพอใจตะกี้พร้อมแล้วล่ะแล้วก็เริ่มเรียนวิชามวยขั้นแรกสิ่งที่ผมได้มาน่าเป็นการตั้งท่าการมวยแบบเท่ๆและ skill การใช้แข้งใช้ขาแบบนักมวยไทยส่วน skill แรกนั้นจะเน้นไปที่การใช้ขาครับเป็นการเตะการฟาดแข้งอะไรประมาณนั้น ในระหว่างที่ผมกำลังลองเชิงมวยอยู่ดีก็มีไอ้หน้าจืดจากไหนไม่รู้ปล่อยพลังอะไรไม่รู้ใส่ผม ใจผมโกรธก็โกรธไม่ลงเพราะพลังที่มันปล่อยใส่ผมคือโคตรเท่ผมไม่รู้หรอกว่าพลังอะไรอะแต่แอนิเมชันและ cutscene เท่มาก ของโคตรดี ให้ดู skill ได้แบบนี้ยอมตายก็ยอม อะไรพี่แจ็คครับคือเรื่องมันมีอยู่ว่าเขาเจอเด็กคนนึงแล้วผมก็ปล่อย skill ให้เท่ใส่และไอเด็กคนนั้นก็โดนผมฆ่าตายที่เกาะลิงกลายเป็นวิญญาณเลยครับ เราดู skill หมัดมวยของเรากันต่อ skill ที่เหลือนั่นก็เป็นการใช้ขาใช้แข้งเหมือนเดิมแต่มันจะเพิ่มความรุนแรงและความดุดันมากขึ้นมาทำให้เป็นมวยไทย V2 ของที่ใช้ก็ได้จากการสุ่มกล่องอภิมหากาพย์ของผม skill ของ V2 นั่นมันเหมือน skill เพิ่มพลังจาก V1 เลยครับ คือท่าทางอะไรเหมือนเดิมเพิ่มเอฟเฟกต์ให้ดูรุนแรงขึ้นกับความแรงของ skill ที่เพิ่มเข้ามา skill อะไรต่างๆ ก็จะเหมือนกับ V1 เลยครับ แค่เท่กว่าและ skill สาดเขานี่ก็ยังสะใจเหมือนเดิม เดินมาที่เกาะต้นไม้นะเพราะอยากรู้ว่าเขากำลังตีอะไรอยู่แต่เข้าไปใกล้ๆมันก็หันมาตีผมเฉยเลย ผมก็เลยสั่งสอนไปให้เห็นถึงความน่ากลัวนิดหน่อย เดินเล่นต่อมาก็เจอกองโจรยืนล้องกับสมบัติอยู่ แต่ผมก็โจรเหมือนกันเลยต่อซับเพื่อแย่งมา ของที่ได้มาก็ดีใช้ได้เลยครับ เฮ้ยอ้าวเฮ้ยมันได้ทุกอันเลยเหรอโว้ของโคตรดี แม่ใจดีจังเลยครับ ก็มาที่โลก2อีกทีมวยไทย V3 มันต้องใช้ออฟซูเปอร์ไซยาซึ่งสามารถหาได้ในการลงเกตจริงๆแล้วดาบเดลี่ผมไม่ได้ทำเพราะชอบอย่างเดียวหรอกความจริงนะมันคืออาวุธชิ้นโกงในการลงเกตเลยล่ะ โดยที่ผมต้องใช้ skill ผ่านนรกแบ่งซิ่งนี่สแปมไปเลยพร้อมกับ skill ตีอื่นๆแบบรัวๆเพราะไอ้ skill ผ่านนรกนี่มันโคตรจะดีครับเพราะเมื่อหายไปมันก็ cooldown เสร็จพอดีเลยครับทำให้ผมสามารถกดมาได้แบบต่อเนื่อง และเมื่อต้องลงสนามจริงล่ะ มันดีกว่าที่คิดเยอะผมเปิด macro แล้วปล่อย AFK ได้เลยแค่นี้บอทก็ไม่สามารถเข้ามาใกล้ผมได้แต่อย่าเพิ่งชะล่าใจด้วยความขี้ระแวง wave แรกๆมาอาจจะผ่านไปได้แบบชิวๆแต่ gate นี่บอสตอนสุดท้ายเนี่ยแหละครับโคตรโหด แล้วเมื่อมาถึง wave สุดท้ายความกังวลในใจผมก็ได้หายไป ผ่านไปได้โดยดีครับแบบชิวๆเลย ลองดูไอเดียของที่ได้จากเกณฑ์โลก2นี่ก็ดีกว่าโลกหนึ่งแบบเยอะโคตรเลยเดินเล่นไปมา นี่อะไรวะเอาไว้ก่อนลงเกมกันต่อเลยทีนี้ที่ผมได้จากยูทูบเบอร์สักคนมาทำให้การลงเกมของผมนั้นง่ายขึ้นเยอะแต่ขอบคุณงามๆเลยครับจำชื่อไม่ได้จริงต้องขออภัยไว้ด้วยนะที่นี้ด้วยกองของขวัญหน้าตาไม่คุณที่ซึ่งสามารถเปิดได้ด้วย และของข้างในเมื่อเปิดมาก็เกลือครับเหมือนเอาไม้ผมลุ้นเล่นๆนะต่อจากนั้นการลงเกมก็ได้ดำเนินการต่อเรื่อยๆวัตถุดิบต่างๆนานามากมายที่ผมได้มาก็ไม่รู้จะเอาไปใช้ทำอะไรแต่ก็ฟาร์มเก็บไว้ก่อนเผื่อได้ใช้ในอนาคตผมก็นึกได้เนี่ยแม่วันพีนี่นะผมยังไม่มีฮาคิก่อนเลยครับแล้ววนกลับมาที่โลกหนึ่งมาเรียนรู้วิชาฮาคิก่อนนิดหน่อยโว้โคตรเท่เลยเป็นการเปิดฮาคิที่ระเบิดพลังได้โคตรเท่ แต่ราคานี่ก็เอาเรื่องล่อผมไปสัก 25,000 เพชรเลยข้าวหมดกันที่ฟาร์มมาแถมมีการสูบสีด้วยค่ะตอนแรกสีก็สวยๆดีๆแต่ด้วยความโลภผมนั่นไปเอามาได้สีเหลืองเลยหมดกันความเท่ก็มาที่โลก2ด้วยความอยากลองตีบอสไฟผมก็ไม่ชักช้าแต่บอกเลยแม่งตีอย่างยากอ่ะผมตายเกิดอยู่หลายรอบกว่าจะตีมันตายถ้ามีร่างเงานี่แย่เลยครับบอกตามตรงตีเป็นหลายตัวของให้ได้มาหลักๆก็จะเป็นหลอดเลือดหลอดหนึ่งกับหัวใจดำๆที่ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรได้และหลังจากที่ไปซัดกับบอสไฟมาทำให้ผมได้รู้ว่าตัวข้าช่างอ่อนแอยิ่งนักจึงขอไปฟาร์มเลเวลเพิ่มกันต่อครับก็มาที่มุมเปิดกับเพื่อนรู้ใจดาบทรงจินดูและปฏิบัติการการฟาร์มเวลจึงได้เริ่มเวลจนพอใจก็มาไล่ตีพวกโจรห่วงสมบัติที่มันคอยจะเกิดตามเกาะต่างๆเนี่ยแหละครับผมค้นพบว่ามันเป็นการฟาร์มเพชรที่โคตรดีและการฟาร์มวัตถุดิบชั้นยอดเลยล่ะแต่ก็มีสลับการไปลงเกตบ้างอะไรบ้างพอฟาร์มคู่กันไปครับสะสมของไปเยอะๆก่อนอยากแลกอะไรค่อยว่ากันเวลาผ่านไปเมื่อฟาร์มไประยะหนึ่งผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าของมากมายที่ผมฟาร์มมาเอาไปทำอะไรได้บ้างที่ขอลองเดินสำรวจดูในโลก2กันก่อนของที่ได้มามันเยอะจริงๆนั่นแหละมันก็ใช้ได้กับหลายตัวแต่ประเด็นคือของมันไม่ครบเนี่ยซี่อย่างโกโจนี่ผมต้องไปหาเพิ่มอีกหลายอย่างเลยครับอย่างนั้นก็ต้องไปหาเพิ่มอยู่ดีอะในโลก2ดูจนทั่วแล้วก็ไม่มีวี่แววที่ผมจะพอทำได้จริงๆมันก็พอทำได้เยอะจริงๆนั่นแหละครับแต่มันก็ขาดของหนุนหนีนั่นนิดหน่อยแต่ไม่ได้คือของที่ขาดมันเป็นของหายากด้วยเนี่ยสิเอาไว้ก่อนแล้วกันก็มาให้ลองหนึ่งที่นี่อาจจะพอมีของที่ผมทำได้บ้างผมเริ่มที่คุณชายที่อยู่ตรงนี้ก่อนเลยเลยดูของในกระเป๋าตัวเองเฮ้ยของผมครบนี่ขาดแค่วิชาชแลงที่สามารถทำได้ง่ายๆเสื้อคลุมที่มีในเป๋าออบมืดที่มีเพียบและไดอารี่ความมืดด้วยผมจึงรีบไปทำวิชาการใช้ชะแลงกันก่อนแต่เหมือนจะมาผิดเกาะแฮะจะว่าไปผมก็อยากให้เขาทำพลังของเรื่องนี้จังเลยครับการ์ตูนวัยเด็กของผมเลยล่ะทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา9โมงอ่ะแล้วก็เรียบร้อยฝึกวิชาแฉลงไปที่เรียบร้อยซึ่งก็สมชื่อเลยเป็นเครื่องมือการโจมตีสไตล์นักเลงเราก็ไม่รีรอมาหาคุณหนูนี่อย่างเร็วหยิบของออกมาแต่ก็เฮ้ยไม่เห็นได้เลยเดี๋ยวนี่มันไม่ใช่ไดอารี่นี่มันแค่หนังสือการ์ตูนเวนเอ้ยแต่วิธีหาไดอารี่ก็ไม่ได้ลำบากเท่าไหร่คือแค่รอให้มันเกิดตามพวกต้นไม้สีรุ้งประมาณว่ามันก็จะเหมือนผลปีศาจสุ่มเกิดใต้ต้นไม้ที่มีสีรุ้งอะไรเงี้ยครับก็ไม่ยากจริงแต่กินเวลานานมั่วกว่าผมจะได้มากินเวลาชีวิตผมเยอะอยู่อ่ะผมไม่ได้เกิดง่ายๆเลยจึงรีบเอามาแลกของทันทีที่พร้อมที่จะเป็นออกมาแล้วก็มับเข้าให้แท่งดำๆเรียวๆยาวมาหนึ่งแท่ง skill แรกเป็นการไล่กระบวนท่าฟันดาบฟาดฟัน skill ที่สองเป็นการฟันแบบรัวๆไม่มีอะไรทำไม skill กับของที่ใช้มันดูไม่สมเหตุสมผลกันเลยฟาด skill แม่งดูกระจอกกระจอกยังไงไม่รู้ของที่ใช้นี่ก็ไม่ได้หาง่ายๆยิง skill สามที่ตอนนี้ผมก็ยังงงอยู่ว่าทำอะไรได้กดไปมันเหมือนกับการสร้างอาณาเขตออกมาแล้วภาพแถวนั้นก็เป็นขาวดำผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรได้แต่ผมไม่เห็นมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยยกเว้นจอผมที่เปลี่ยนเป็นสีขาวดำเนี่ยคุณกำลังถามหา skill เท่ๆอยู่เหรอมาแล้วนี่ไง แต่พามาซูมเข้าชูดาบขึ้นแล้วก็หมุนควงนิดหน่อยพร้อมกับระเบิดพลังความอยู่ในใจออกมาว้าวโคตรเท่ของโคตรดีโว้ skill นี่สิถึงจะคุ้มค่าเหนื่อยหน่อย จะว่าไปมันเหมือน skill ของไอโอตาคุผมเลยนี่หว่านี่มัน skill เดียวกันชัดๆและนั่นก็เป็นทั้งหมดใน 24 ชั่วโมงใน Blox Fruits EP นี้ถ้ามีใครอยากให้ผมทำอะไรอีกหรือแบบมีพลังไหนเจ๋งๆแนะนำก็บอกกันได้ครับ เมนไว้ใต้คอมเมนต์เลยผมเลยอ่านทุกเมนต์น่ะเจอกันคลิปหน้าครับ bye